โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องไอแสบแหกสูตรนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับอยู่ในรายการเกมดีหาเงินง่าย EP ที่ 43 แล้วนะครับ พูดเร็วไปทำไมวันนี้ นะครับพูดเร็วเกินไปนะฮะก่อนที่จะไปเริ่มคลิปวิดีโอกันนะครับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามโดยเด็ดขาดนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติดนะครับโอเคสำหรับวงการนี้ไม่แนะนำให้เข้ามาเล่นนะครับนี่คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับและการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าคุณปั่นแล้วเล่นแล้วนะครับหมดเนื้อหมดตัวคุณร้องไห้เขาก็ไม่ให้คุณคืนนะ เหนื่อย เนี่ยพูดเร็วทำไมก็ไม่รู้นะครับผมก็อยากจะพูดเร็วๆๆนะครับให้ก็แบบว่านะครับถ้าพูดช้าไปนะครับมันก็จะแบบเหมือนลีลานะนะครับก็จะพยายามพูดเร็วไปหน่อยนะครับเราจะได้ไปเล่นเกมเร็วๆไงนะทุกคนนะ โอเคนะครับก็ EP ที่42ใช่ไหม เฮ้ย43ดิโอ้ EP ที่43เนี่ยเพิ่งพูดไปหยกๆว่า EP ที่43แล้วดันไปจำผิดนะฮะโอเคนะครับเข้าไปในส่วนของสล็อตเลยแล้วกันนะฮะ EP ที่43ของเรา และ EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษอีก1 EP นะฮะ ที่เราจะกลับไปย้ำ ผมไปไล่ดูไอเกม ต่างๆที่ผมเล่นนะฮะ เกมที่ผมเล่นไม่แตกเยอะมากนะฮะแต่เกมที่ผมเล่นแตกก็เยอะเหมือนกันนะ นะครับ เยอะเหมือนกันนะ พี่น้อง แต่อันดับแรกนะครับเราจะมาเล่นเกมนี้นะฮะคือเกมที่ผมเล่นไม่แตกนะ เกมนี้เลยนะครับ คือชื่อเกมว่า Fruit Party แล้วกูจะดัดเสียงทำไมวะเนี่ย นี่ครับ Fruit Party นะฮะ ใส่กันหน่อย นะครับเกมนี้เล่นไม่แตกนะวันนั้นจำได้นะฮะเจ็บช้ำมากนะฮะเอาทุนมา10,000เอาทุนมา10,000แล้วโดนไปนะฮะ เอ้ยแล้วใครโทรมาตอนนี้นะฮะ วันนั้นนะฮะวันนั้นเอาทุนมา10,000แล้วโดนไปนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้มือนะครับในเกมนี้นะเดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันนะครับ โอเคเราเข้ามาอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยว ลดเสียงก่อน เสียงดังข้างบ้านสงสัยนะฮะ ตื้อตื้อตื้อวันนั้นมีงบมา10,000แต่ ไม่แตกนะฮะแต่ไม่แตกนะฮะ โอเคพอลด bet แล้วเรามาดูตารางการจ่ายกันนะฮะแพงสุดก็สตอ ส้มนะฮะแอปเปิลเขียวนะองุ่นนะฮะแล้วก็ลูกอะไรไม่รู้สีม่วงๆแล้วก็ดาวแล้วก็หัวใจนะฮะส่วนนี้คือลูกท้อนะฮะ ก็จะเป็น scatter นะฮะไดโลไลโดสแกทุย พูดทุกคลิปเลยนะฮะ scatter นะฮะไม่ใช่ scatter ที่เป็นรองเท้านะ โอเค มันก็จะมีตามนี้นะครับ scatter 7ตัวก็จะบวก14 free spin นะ โอเคคร่าวๆนะดูกันคร่าวๆนะฮะก็ วันนี้มีงบมาที่ 5,200 นะฮะ ก็จะเป็น5,200 ก็ 5,200 ก็เป็น งบจากคลิปที่แล้วนะฮะที่ไปเล่น Wild West Go มานะฮะ ก็มาดูกันนะครับก็จะกลับมาแก้มือเกมนี้นะ Fruit Party นะฮะ มาดูกันว่าจะรอดไหมนะครับประเดิมเลยแล้วกันเราจะไม่กดนะฮะประเดิมเลยแล้วกันว่าไม้แรกเข้าไหมถ้าไม้แรกไม่เข้าแสดงว่าไม้ต่อไปก็ นั่นแหละนะฮะ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะโอเคซื้อไม้แรกเลยแล้วกันนะ 1,200 บาทนะฮะไป มาแล้วลูกท้อของเรา3ลูกนะฮะ อยากจะบอกว่าลูกท้อมีไว้ให้ลิงถือนะเว้ยเฮ้ยอย่าเอามาให้กูถือนะไม่เอานะไม่ชอบไป10รอบนะฮะจะเป็นเช่นไร เอามาให้ผมถืออีกแล้วนะมาไหมท้อ เริ่มท้อแล้ว นะครับลูกท้อไม่มาแล้วหัวใจแบบนี้คูณ2ไปแล้วไม่มีอะไรต่อเนื่องแตกแล้วหาย เหมือนอย่างวันนั้น เหมือนอย่างวันนั้น แล้วฉันก็ล้มลง โคตรแย่สตอมาแบบนี้แล้วเอ้า อุ้ยเชี่ยตกใจ อุ้ยตกใจ สตอมาแบบนี้แล้วแบบอยู่ดีมันกระทึงขึ้นมานะอู้ตกใจ โอ้ ใจหายใจคว่ำหมดเวนเอ้ย อะไรอุ้ย1,100ตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะฮะและได้กำไรด้วยนะครับ100 บาท ว่ามาทำไมวะเนี่ย100 บาทอีก3รอบนะครับมาดูกันว่าจะทำกำไรให้พี่ได้หรือเปล่าอีนู อีนู คนที่ไหนนะอีนูโอ้ มารอบสุดท้ายและแอปเปิลเขียวมาแบบนี้เราคูณ2ต่อด้วยหัวใจแล้ว ไม่มีอะไรโบบะ โอเคได้กำไรมา200นะครับโอ้ แสดงว่าเนี่ยแสดงว่าวันนี้เขาแจกนะ แสดงว่าวันนี้เขาแจกนะฮะ เราจะไม่ผีผลามนะฮะผีผลามผีผามผีผามนี่ผลามผลามหรือผามธรรมดาวะเนี่ย ยิ่งโง่อยู่ช่วงนี้นะฮะ เราจะไม่ผีผามนะฮะเราจะปั่นไป ให้เขาแตกโชว์สักหนึ่งก่อนเขาแตกโชว์มาแล้วนะ นี่ไงเขาแตกโชว์มาแล้ว เขาแตกโชว์มาแล้วเราเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันนะ ไม้นี้เราจะซื้อ 1,800 นะครับมาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรลูกท้อมีไว้ให้ลิงถืออย่าเอาไม้พี่ถือไป แล้ว3ลูกเหมือนเดิม จบแล้ว จบแล้ว โอเคไป แอปเปิลเขียวมาแบบนี้ โอเคมาแบบนี้ เอาเมกา เมกาไปนะครับเมกาไปนะครับดอกนี้นะ หมุนแรกเมกะนะหมุน2เบ้าหมุน3ก็ยังเบ้าอีกหมุน4ก็ยังเบ้านะฮะ <laughs> หมุนแรกไม่เป็นไรนะฮะหมุนต่อไปกระเป๋าแหกนะ ตบปากทีพูดอะไรก็ไม่รู้ โอเคเบ้าไป1แล้วหัวใจมาแบบนี้แล้วเป็นยังไงเอ่ยแล้วคูณ2โบบะเขาให้แล้วก็แบบโบบะโบบะไม่มีอะไรสวยๆงามมาต่อเนื่อง เบาไปอีกหนึ่งนะฮะ แล้วดาวมาแบบนี้จะรออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไปหาแล้วดาวมาอีกนะ โอเค เมกาไปอีกหนึ่งรอบเนี่ย แต่ 5 6 5 6 5อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วดาวคูณ2มาแบบนี้ เอ้า ไหนไปเบาๆนะฮะ นึกว่าจะไม่ได้กำไรแล้วนะฮะซื้อมา เท่าไหร่นะ ซื้อมา 1,800 นะฮะตอนนี้กำไร200นะฮะเหลืออีก3รอบแล้วแอปเปิลเขียวมาพร้อมกับดาว แล้วหัวใจมาอีกแล้วยังไง องุ่นโอ้โหไม่มีคูณมานะไม่สุ่มคูณไว้องุ่นนะ ถ้าองุ่นสุ่มคูณมามันก็เมกาอีกแล้วนะฮะเมกาอีกแล้ว โอเค ได้กี่รอบ3รอบนะฮะแล้วแอปเปิลเขียวมาแบบนี้โบ๊ะบาเขาให้แล้วมีอะไรเพิ่มเติมเสริมเติมแต่งไหมไม่มีนะฮะ แตกหายเว้ยโบ๊ะบาเขาให้อีกหนึ่งทีแล้วก็ว่าวไปแตกหายรอบสุดท้ายแล้วมาแบบนี้ ก็เมกาอีกแล้ว แม่ สุดยอดจริงๆ โอเคนะครับรอบนี้ซื้อไป 1,800 บวกมาเข้ามา 3,389.40 สตางค์นะครับก็บวกมานะครับ เราเข้ามาเท่าไหร่นะ อุ๊ย เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูแล้วกันนะฮะจำได้คร่าวๆว่าเราเข้ามาเท่าไหร่อ่ะ 5,000 ป่ะ 5,200 ใช่เราเข้ามา 5,200 นะฮะตอนนี้ เรามีอยู่ อะไร 6,900 นะฮะ 6,900 นะฮะ เดี๋ยวเราจะหมุนก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะซื้อไม้ 1,800 อีกหนึ่งไม้นะฮะ ซื้อให้ทุกคนดูนะฮะโอเคเขาเข้าแล้วนะฮะ ก็ซื้อไม้ 1,800 อีกหนึ่งไม้แล้วกันนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาดูกันว่าไม้ 1,800 ของเราจะเป็นยังไงนะฮะ ไม่เอานะฮะ ซื้อไม้ 2,000 ไปเลยนะฮะ ไม้สุดท้ายนะครับมาดูกันว่าจะบวกหรือจะ เป็นยังไงนะฮะถ้าไม้นี้ไม่เข้าก็เลิกนะฮะแต่ถ้าไม้นี้เข้าก็ดีนะฮะก็ถือว่าบวกนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ โอเคไปไม้ 2,000 ของเรานะ อย่าบอกนะว่าซื้อไม้ 1,800 1,200 แตกดีแล้วซื้อไม้ 2,000 ไม่เข้านะไม่เอานะแบบนั้นนะ โอเคไปนะครับ10 รอบของเรา มาแบบนี้ โอ้ยว้าว แล้วดาวไม่มีตัวคูณโอ้โห60 บาท โอ้ยไหนไปเนี่ยฮะ300โอ้ถ้าพี่ดาวของเรามีตัวคูณนี่ น่าจะแจ่มจันกว่านี้ น่าจะแจ่มจันกว่านี้ แล้วยังไงเซนเซ เท่าไหร่ 1,400 นะฮะ ได้กลับมา 1,700 แล้วนะครับมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าเหลืออีก6 รอบของเรา เบาไปนะฮะเหลืออีก4 รอบแล้ว3 รอบ โอเคเหลืออีก2 รอบ แล้วดาวสตอ เบอร์แล่แอะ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 ไม่ใช่สตอเบอรี่ โอเคนะครับซื้อไป 2,000 นะฮะ ก็เข้ามาก็ขาดทุนไปประมาณ100 กว่าบาทนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ซื้ออีกสักไม้แล้วกันนะฮะ แต่เราจะซื้อที่ไม้ 1,800 เท่าเดิมนะฮะ <coughs> มาดูกันจะเป็นยังไงนะฮะมานี้นะไป ไปนะฮะไม้1,800ของเรา เบาไปหนึ่งโอ้ยเหมือนรอบที่แล้วเลยนะฮะเบาไปสองโอ้ยไม่เบาเว้ย เข้าดาวมานะครับแต่เล็กน้อยเท่าหอยบดได้4 บาทแล้ว โอ้โห เวลาที่ตัวเยอะๆกลับไม่มีตัวคูณเข้านะฮะ หมดไปแล้ว5 รอบนะฮะยังเงียบ ก็ถ้ารอบนี้ไม่บวกก็ น่าจะได้เลิกแล้วนะฮะ ผมสมควรที่จะเลิก อุ้ยแล้วสตรอเบอรี่ขอตัวคูณมาโอ้ไม่เด้งตัวคูณอ่ะแล้วตัวคูณแอปเปิลขาวมาแบบนี้แล้วดาวกับหัวใจต่อเนื่องแล้ว ดาวมาอีกเร็ว โบะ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  โบะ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 แอปเปิลขาวนะครับเข้ามา 3,000 นะแอปเปิลขาว โบ๊ะบะในย่านนี้ แจ่มจ้าแจ่มจ้าขอบคุณขอบคุณขอบคุณพระเจ้า โอ้แม่สาวน้อยทำไมคุณช่างดูดีจังเลยอ่ะ นะครับมีหลายคนนะฮะที่ถามผมว่าทำไมผมไม่ตัดต่อคลิปนะมันไม่ได้อารมณ์สุนทรีนะฮะถ้าตัดต่อไปนะ เราต้องแบบ ดูไปแล้วแบบเอ้ยเหมือนเราแบบเล่นเล่นด้วยกันไปด้วยนะ บางช่องเขาจะตัดต่อแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะแล้วก็แบบมีลงแต่คลิปที่มันแตกนะฮะ แต่ผมเนี่ยจะเล่นแตกไม่แตกผมก็ลงให้ดูนะฮะ เรียวๆผมขอเรียวๆนะฮะก็คนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะมึงฝากบ่อยจังวะ เบื่อตัวเองแล้วเนี่ยมึงฝากบ่อยเกิน โอเคเดี๋ยวหมุนอีกหนึ่งรอบนะฮะให้เป็นตัวเลขกลมๆนะฮะ โอเควันนี้นะฮะก็เข้ามา 5,000นะฮะก็บวกมาเป็น 9,000 นะก็บวกเยอะอยู่นะ ตีเลขกลมๆก็ถ้าเข้ามา 5,000 บวกมา 9,000 ก็บวกมา 4,000 นะครับวันนี้ก็โอ้ ไปกินชาบูดีกว่า 4,000 นะกินชาบูอยากมีคนเคียงคู่คงแค้นไปกินชาบู <laughs> โอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดไปที่กระดิ่งเพิ่มไปที่ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับแล้วก็ใครที่อยากมีทุนนะยังไม่มีทุนนะก็เข้าไปกดติดตามแฟนเพจของผมได้นะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์แอดเดี๋ยวทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกันกับผมเนี่ยอยากคุยปรึกษาเรื่องอะไรอยากได้เทคนิคในการเล่นบาคาร่าอยากได้เทคนิคในการเล่นรูเล็ตนะฮะ โอเคนะครับหรือว่าเลือกเกมสล็อตยังไงนะครับดูเวลาไหนมันถึงแตกนะฮะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์และแอดไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝาก ก็ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ